วันนี้จะมาบอกวิธีการแปลงไฟล์ รูปภาพให้เป็นตัวหนังสือ ในกรณีนี้สามารถ ทำได้ทั้งสองระบบ ทั้ง iOS แล้วก็ Android ทำอย่างไรนั้นเรามาดูตรงนี้นะครับ ถ้าใครยังไม่มี ตัวเลนตัวนี้นะครับ ที่เป็น Google แล้วก็จะมีเลนตัวนี้ครับ ตัวนี้ก็จะเอาไว้สำหรับสแกน ที่มันเป็นตัวหนังสือ อ่า ให้เราเข้าไปเลยนะครับ หลังจากนั้นพอเราเข้ามาแล้วเราก็ไปดู ไฟล์ที่เราต้องการที่ จะแปลง เป็นตัวหนังสือ ให้เราแตะไปเลย ตรงนี้ให้เรามาดู ตรงข้อความที่เขาเขียนว่าข้อความตัวนี้นะครับ แตะมาตรงนี้ หลังจากนั้นเขาจะสแกนข้อความทั้งหมดหน้านี้เลยนะครับ ให้เรามาเลือกตรงนี้นะครับ เลือกทั้งหมด แล้วก็คัดลอก อ่า คัดลอกเสร็จแล้วเรากดออก ตรงนี้เราจะเข้าไป ใส่ที่ Word ที่เอกสารอะไรพวกนี้เราก็สามารถทำได้ แบบนี้ อืม แบบนี้แล้วก็กดแช่ แล้วก็กดวาง แบบนี้ฮะก็จะมาหมดเลยเราจะเอาไปใส่ที่ Good อ่า Good Note อ่าหรือว่าเป็น อ่าในโน้ตของเรา หรือว่าจะเป็นที่ไลน์เราก็สามารถ นำข้อความเหล่านี้ไปเก็บไว้ได้ ถ้าชอบเทคนิคดีๆแบบนี้ก็อย่าลืม ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ ที่จะมาอัปเดตกันทุกวัน